เลยว่ะ ทีนี้ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Neotech ความเรียบของเขาอะครับ มีเสน่ห์ที่สุด น้องอายุสิบกว่าปีครับ เข้ามาทำโปรแกรม Fitting Plus ตั้งต้นตั้งแต่การเลื้อยนวมออกไปทำใหม่ก่อนครับ สวย เขา สมวัยนะครับ ก็จะบอกว่าดูดิ ceramic coat เรียบร้อยครับ โทนสีนะครับ ออกแนวเหมือน อืม เป็น earth มีความ earth ใช่ใช่ earth ไหมจะเรียกจะเรียกว่าอะไรดี เออ เรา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 อาจจะ สื่อสารผิด นะครับ เซรามิกเซ็ตตัวดีนะครับ โทนจะมีความเป็น silver ออก grey เป็นเทาอมม่วงนิดๆนะครับ คล้ายๆ blue sky แต่ว่าไม่ใช่ ถ้าเป็น blue sky ก็ต้องมีอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ แต่ว่าใบนี้ สวย อืม เลี่ยมทุกจุดครับ ตรงไหนที่มีแลกเกอร์ครับ ตรงนั้นคืองานของผมนะครับ นี่ยังเก็บรายละเอียดกันตรงนี้อยู่เลยตอนที่ เอ่อ เอาขึ้นบน โอโซนครับ ก่อนส่งกลับต้องโอโซนด้วยนะครับ นวมทำใหม่ครับ ปรับผิวที่สเต็ปครับ และ ceramic coat ที่สเต็ปเช่นกันนะครับ ดูดิ โอเค งั้นเจ้า SHOEI Neotech ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ